ไข่บ่ตาย ไข่แล่นหนีแม่
ไข่อยู่บ่ มาแล้วติ ไปไปนั่ง บ่ทันได้เอามาง่ายดอก จักสามสี่ทุ่มก็สิออกมา
เออ อ่ะ ไป ไป ไป
มาเบิ่งหมอลำติแม่ เห็นแต่ในคลิป เห็นแต่ในคลิป มาเบิ่งหมอลำติ ยายเป็นจั่งใด สบายดี บ้านใด บ้านหนองแวง
แวงห้วยทราย
ข่อยอยู่บ้านหยังคะ
ติ เออ เออ เอา คนลูกข่อยถ่ายอยู่
ต้มตะไคร้ให้ลาวกิน เบิ่งแล้วก็หัวเราะ
เออ ขอบคุณหลายๆ
ไปจ้ะ
ครับผม ตามคำมั่นสัญญาครับผม ลูกหลานหมอลำ
เสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับครับพี่น้อง
บึงบัวทองทางการเกษตรหลากหลายคุณภาพดี ผู้คนร่ำรวยมั่งมีศีลธรรมครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆ ท่านครับ ขึ้นบนเวที ผู้นำมื้อนี้ครับนะครับ ก็คือท่าน สส ประกล้าธรรม อดีตเลขาธิการคุรุสภา ในกำลังสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพ่อปู่อุปฮาดโยนะครับ ท่านประธานในพิธีพร้อมเป็นคืนที่สองครับ งานเฮามีทั้งหมดสามมื้อ เอาบนรถไฟเราเดี๋ยวอีกครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ต่อเนื่องเลยครับ สวยงามครับ สวยงาม นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการด้วยความศรัทธาต่อองค์เจ้าพ่ออุปฮาดครับ เออ นี่สวยงามครับ เอาบันทึกภาพแห่งความทรงจำไว้ครับพี่น้องครับ โอ้ ยังอีกเยอะครับ อ้าว ห้าสิบดอก โอ้ ห้าสิบดอก เอา ห้าศูนย์เด้อพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าสิบหน่วยเด้อนี่ <laughs> บ่ได้ใบ้เด้อครับ จำนวนครับ แปดหกแปดครับ บ่ได้บอกครับ ยังไม่หมด มีอีกครับ <laughs> โอ้ย บ่บอก เออ วันนี้บั้งสุดท้ายพอดี เอา บ่ทันแล้ววันนี้ เอา เอ้ย ยังยิ่งใหญ่ครับ เอา มาเรื่อยๆ ครับ พี่น้องครับ ว้าว <laughs> โอ้ย ก็เบิดแท้อีหลีวันนี้ครับ นะ เบิดแท้ครับ เอา ปรบมือดังๆ อีกครับ
จากอดีตถึงปัจจุบัน เฮาสู้ฝ่าฟันทุกปัญหาและอุปสรรค
พื้นบ้านที่น้ำเอิ้น แม่นมาลำ โอ้ยเด้นอ แสงเรืองรองส่อง ว่าเมฆาแข้งเปิดฟอง เป็นสีทองอลามลุงเรื่องแก้วหงใส มนุษย์สภูมิภายใต้พื้นแผ่นธรณี มีองค์ชัดจักรีปกครองเมืองบาน ศาสตร์และศิลป์แต่ก่อนครั้งสืบตำนานโบราณเก่า อามัดสีคู่เคียงกาย พร้อมกันหาชาลี ลูกเคียงทั้งสองเจ้า เล่า สู่ ฟัง นั่นละนาง
จักรพันธ์ลำเพลินสวัสดีพี่น้องครับ จากใจ ของหมอลำคนหนึ่งฝากกลอนเสียงนี้มาแทนใจ ความรู้สึกส่วนลึกอันจากหัวใจ เสียงนี้แทนไอมอบให้เธอคอยบอกเตือน ยับมาด่าห้านเด้อ มามา ตัวงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น หน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นที่ทางต้องทำใจไทยนะแต่เท่าจนทางบ่เห็นนายมาบางที
จนลืมบอกทางเมื่อบ้านไปสุขทางบ่อยสีโหดบ่ลายบ่ลาบ่ลาเห็นหน้าอยู่สงานบ่ต้องการงานยืนน้ำมูบักสีโนแบบเบิ้สุบอนเมาแล้วก็นอนมาข้างหัว จำทัน หัว ผม
ฉันแหละค่ะมาเป็นตัวแทน กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอาวอาน้องพี่คุณเจ้าหน้าที่คุณท่านทหารเนี่ยท่านตำรวจผู้ตรวจยาบ้าผู้ขาดตะของ คนคือหลายแท้ เอาเงินก่อนเด้อสิว่าเมียผู้ใหญ่บ้านใส่เงินบ่เปลี่ยนขอบคุณเด้อค่ะเด้อโอ้ มามือหยาแต่ค่ะ
แม่
เอ้า
เอาล่ะว่าพุทธรัตน์
ว้าย อีหาไล่เรียกมึง แม่
ให้ก็มากินเขาวเศร้ามีแห้งสากรแดดแห้งฮอนมาก่อนบาเศร้าห้อง ตกผู้ขาเองสมบูรณ์น้ำตามทองเรืองมีน้ำว่ายายทองมา เอาแน่บักข้าที่กูใส่มาขาดให้ไถหน้าจะได้มึงมานั่งเศร้ามีแห้งกับควายอยู่นี่กูจะเอามันตายบ่ก่อนนะลูกจะได้มันอยู่ว่าจะได้มันนั่งเออเออ หลอด ผู้ชายหนูมาขาดไห้ไถหน้าจะได้มานั่งเศร้ามีแห้งฆ่ากันกับควายอยู่นี่
โอ้ยอีแห้งห้ามกะโหลกมึง
มาหนังบัด
เอามึงล่ำเป็นหยังเลยเนี่ย
ข่อยล่ำเป็นแม่แล้ว
ล่ำเป็นแม่แล้วมึงไปขาลูกเฮ็ดหยัง
เอาขาแล้วมันสูนใส่มาขาดไห้ไถหน้า
มึงเฮ็ดบ่ถูกต้อง
แม่นผู้ใดล่ะเนี่ย
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
แม่ผู้ใหญ่ขึ้นมาหยังเทิงหาน
ขึ้นมาฟังรำรำดีสิจ้างต่ออีหามึงมื้อนี้มึงเป็นแม่มึงมาส่งเขามันซาลูกนี่สิเป็นผู้ขามึง
บ่ โอ้
มึงต้องตาย
ข่อยสิตาย
ลูกสิขามึงตายมื้อนี้มึงต้องตาย
แม่สิตายอีหลีบ่ล่ะ
ตาย หามึงเห็นกับว่าไอ้ทองมาบ่ฟังฟ้าฟังไฟยัง
โอ้
ด่าแม่มึงติว่าเป็นหมาเห่าไก่
เอาบอกเฟ้งบอกเฟ้งตัวเนาะ
หายเจ็บเจ็บหายปวดปวดแล้วเดี๋ยวฟ้ามือยังไงนี่ตบหน้าดัง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่
คอยตบตอนนี้
แม่ผู้ใหญ่อย่าเห็นแห้งปานนั้นพอคอยว่า
บ่อะไรคนสิโศกเศร้าเข้าน้ำตาคนเรียกคะแนนสงสารให้น้ำเจ้าทึดๆกูเดียวเออ
มันต้องตบ
เอาล่ะ
ตบหน้า
อย่าตบแห้งเด้อท้องเด้อ
นี่อีทองมามึงมาส่งเขาส่งหน้ากูตายแท้มือนี่มึงต้องตายตายหัวหนูแท้ๆมึง
ยายทองมาเราเทิงเก๋ เอา
เจ็บเมียมึงที่
เอาเก็บตัวลูกตบข่อยแม่แม่
ตบกันเลยมันตบหน้าเจ้าของคุณ
ก็ไม่เขียน
ตัว
อันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเงินน้ำดาราก่อน
อ่า
ควายได้น้ำบ่
แม่ลูกแม่มาลูกมาเบิ่งเยอะเยอะมึงได้หยังให้ผู้กินเยอะโอ้อันอันนี้ฝากให้ยายโสบันเนาะเยอะเนาะขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณเด้อค่ะอันท่องเจ้าเจ้าจำได้บ่แม่
เอ้ยขอบคุณเด้อแม่เด้อ
คือมาเอาแม่ไงมานั่นแน่
เราแม่บ่ไหวแล้ว
ควาย
เอากล้วยก็เอาเงินเป็นยุติ
ก็เอาจะได้ไปซื้อ
กล้วยมีสองตัวจ้าขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไป
ยากอยู่
ไปนั่งที่
หน้าหันไปตั้งที่ที่มักมวน เอาลีลาการฟ้อนเกี่ยวผ้าราศี
ถือเอาเด้อผู้ขาไม่ได้ท่านสร้างนะผู้ขาไปนะบ่ได้ดอกผู้ขาเนี่ยเรื่องบาวทหารเออคนละสองสามองค์คนละค่ะ
สี่เร็ว